ไปอ่างทองเที่ยวสองวัดสวยสุดขลัง พร้อมถ่ายรูปคาเฟ่สวนร้านดัง เริ่มพิกัดที่ หนึ่ง วัดขุนอินทประมูล ขอพรพระนอนองค์ใหญ่อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่มีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร พาทุกคนมากราบที่พระบาทขอทรัพย์ใหญ่งานใหญ่ ให้ประสบความสำเร็จง่ายๆเหมือนนอนมา ทางนี้ค่ะโอโอพาชมโบสถ์ใหม่สวยสุดอลังการ หลายคนเนี่ยเรียกกันว่าโบสถ์ไฮเทคร้อยล้าน ภายในโบสถ์ชั้นสองนะคะ ประดิษฐานพระประธาน พระพุทธมหามงคลจินดาพลบพิตรพิกัดที่ สอง วัดสวย unseen สุดขลังในภาคกลาง วัดสังกระต่าย เชื่อกันว่าเทวดาที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก พามาโบสถ์อายุ สี่ร้อย ปีที่มีต้นโพสี่ต้นยึดไว้ทั้งหลัง ปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ภายในนะคะจะประดิษฐานหลวงพ่อแก่น และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีก สาม องค์ ปิดท้ายนะคะมานั่งพักกันที่กาโต้คอฟฟี่เฮาส์คาเฟ่ลับสวนสวยสไตล์ฝรั่งเศสที่ราคาไม่แรง เก้าอี้นั่งสบายถ่ายรูปเพลินมากๆ แล้วดอกกล้วยไม้ที่เห็นเนี่ยเป็นของจริงทั้งหมดด้วยนะคะทริปดีๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะกดติดตามช่องกินเที่ยววัดไว้ด้วยนะคะ